UTA เดินหน้าเมืองการบินหาทางออกรถไฟความเร็วสูง ดันเป็นเขตปลอดภาษี นายพุทธิพงศ์ ประสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัด หรือบางกอกแอร์เวย์กล่าวถึงความคืบหน้าของแผนการก่อสร้างเมืองการบินว่า อยู่ในขั้นตอนเงื่อนไขที่มีข้อจำกัดอยู่หลายส่วน ขณะที่ได้คุยกับทางกองทัพเรือเรียบร้อยแล้ว และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ขณะที่กองทัพเรือกำลังก่อสร้างรันเวย์ที่ 2 ที่ใกล้เคียงที่จะแล้วเสร็จ นายพุทธิพงศ์กล่าวว่า ขณะนี้มีปัญหาเรื่องรถไฟความเร็วสูง ซึ่งยังไม่มีความชัดเจน กำลังเร่งหาทางออกว่าจะดำเนินการอย่างไร ซึ่งโครงการรถไฟความเร็วสูงนี้ เป็นของกลุ่มกิจการร่วมค้าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้งเป็นผู้ดำเนินการ อย่างไรก็ตาม หากถ้าจะทำโครงการนี้ต่อไป สุดท้ายอู่ตะเภา อินเตอร์เนชั่นแนล เอวิเอชั่น UTA ซึ่งบางกอกแอร์เวย์ถือหุ้นอยู่ จะต้องผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อม3สนามบิน ซึ่งโครงการนี้เป็นคู่แฝดกับเมืองการบิน เป็นเงื่อนไขที่ทั้งสองโครงการนี้ต้องเดินไปด้วยกัน แต่เชื่อว่าในที่สุดจะต้องสรุปให้ได้ เพื่อทำให้โครงการเกิดในพื้นที่ EEC ซึ่งจะส่งผลดีให้กับเศรษฐกิจ มีการเติบโตของทั้งผลิตภัณฑ์และบริการ โดยมีสนามบินเป็นจุดขาย เป็นประตูสำคัญในการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาทางภาคตะวันออก และยังลดความหนาแน่นของผู้โดยสารในสนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินดอนเมืองอีกด้วย นอกจากนี้โครงการเมืองการบินจะต้องเตรียมวางแผนให้เป็นเมืองที่มี Entertainment ต่างๆ เช่น ร้านอาหารชื่อดัง และ Duty Free และมีบริการอื่นๆ รองรับอีกด้วย รวมถึงมีจุดดึงดูดการแสดงระดับโลกเข้ามา และต้องผลักดันให้เป็นพื้นที่ปลอดภาษีอากรให้ได้ ทำให้เกิดกิจกรรมต่างที่สะดวกและน่าสนใจมากขึ้น หากเป็นเมืองปลอดอากรได้ จะทำให้เกิดความน่าสนใจในการลงทุน อนาคตเมืองการบินจะค่อยๆเติบโต ปัจจุบันสนามบินอู่ตะเภา มีคนเข้าออกประมาณ 2 ล้านคน หากโครงการเฟสแรกของเมืองการบินสำเร็จการรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 8 ล้านคน ซึ่งระยะเวลาสัมปทานมีระยะเวลา 50 ปี นายพุทธิพงศ์กล่าวว่า ตอนนี้ต้องผลักดันให้การรถไฟเดินหน้า ให้มีความชัดเจนของการลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อมโยงสนามบินให้ได้ และในที่สุดทาง UTA ต้องจบโครงการรถไฟความเร็วสูงให้ได้สำหรับเงินทุน ไม่ได้ใช้เงินบริษัททั้งหมด แต่ต้องหาพันธมิตรมาร่วมลงทุนในโครงการรถไฟความเร็วสูงให้ได้ ทั้งนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา และเรื่องการก่อสร้างยอมรับว่ากังวลใจ เพราะรถไฟความเร็วสูงจะเป็นปัจจัยสำคัญในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในประเทศ